มันอยู่ตรงไหนวะ
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
โห
แม่งมาแบบเร็ว
เอ็กซ์ช็อตกัน
เฮ้ยโถไม่ออกมาแล้ว
พี่คะ
ไม่ออกเข้างั้นนะ
โอ้
ไอ้เหี้ยช็อตกันน่ะ
ไม่ไม่ออก
อะไรวะ
ไม่ออกเข้านะ
ไอ้สัตว์เอ้ยอุตส่าห์
นี่แหละ
นี่แหละที่ถูกต้องเพื่อน
สุดยอด
As long as we leave here with the cash.
อุ้ยเอาเอาอุ้ยอุ้ยเหี้ยอันนี้ไปไว
อ่า
โอ้ย อ้าวพี่ พี่ อะไรกันครับเนี่ย
อะปู อะปู
โอ้ย
เฮ้ย
แม่กำลัง reload เลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ลาก่อน
ปืนค่อยๆแบบค่อยๆฉลับออกมาจาก
ถือว่าอาศัย อาศัยจังหวะได้ดี
สี่
เฮ้ยพี่ก็ไม่มาเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้ว่ากูไม่ยอมดูพี่แมวยิงหรอก เอ้า
<laughs>
โอ้
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมึงอยู่
ทำไมทำไมไอ้แจ็คมันเดินผ่านไปได้วะกูงงมาก
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
กูกูคนนี้สุดแล้วแม่ง
เขาไปหาพี่แล้ว
อ้าว
โอ้
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เอ้าโธ่ นี่ไง
สองคนนี้เนี่ย
กูเริ่มก่อน กูเริ่มก่อนเลย
ได้ได้ได้
ไปไปกันเขาพี่ไปกันเขาไปกันเขา
นี่ไอ้ตรงนี้อันตรายเลยใจเย็นเลย
โอ้ยเขารู้มาแล้วกันเอ้ย
พี่การเอ้ย
กูเองอะออกมา วิ่งปะ เรียบร้อย เห็นไหม ตัวล่อ
พี่การผมเชื่อใจพี่นะ
กูสบาย
พี่
กูสบายใจแล้ว
พี่เปิดอันติพี่เปิดอันติดิ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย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 
ไป
สบายใจแล้วไม่เป็นไร
นายสองคนลุยได้ใช่ไหม
ได้แหละมั้งได้แหละมั้ง
เอองั้นกูพักกินขนม
คิดว่าได้นะ
คิดว่านะ
มันต้องคิดมึงลุยเลยดูจากเลือดกู
ตายเสร็จนะ
เลือดแตก
ทิ้งขยะให้ไปดีเล่น โอ้ย
นั่นไงกูนึกแล้วเล่นตั้งนานไม่มาไอ้เหี้ย
โอ้ทางวิเศษ
เฮ้ย
อืม
ทำไมดิวมันโหดจังวะ
อ๋อพี่กันไปแล้วเหรอ
เออ ก็ไม่เห็นแล้วเมื่อกี้เนี่ย เออนั่นแหละที่เดียวกันเลย
เออ
แล้ว
ไม่ใช่คนเดียวกันด้วย
เอ้า
เฮ้ย
อ้าวหัวหน้าทีมกูเตี้ยงแล้ว
พี่ทำได้
ทำไม่ได้
โอ้
เนี่ยชิบหายแล้ว
เอาละ
แจ็คความหวังอยู่ที่มึง
ได้ เพิ่งรู้
ไม่รู้ว่ามันทางนั้น <chuckles>
เพิ่งรู้เหมือนกันอะแน่แน่แน่
โอ้ยเหี้ยเข้า
อืม
เฮ้ย
หัว
รู้ทั้งรู้ว่าเขาจะดักตรงนั้น แต่มันก็มีทางเดียวแหละ
เอ้ยแจ็คแจ็คมึงจริงจังป่ะถ้ามึงไม่จริงจังกูจะเล่นขำๆให้พี่กัน
โอ้โหไอ้
จังหวะสามชาติซะด้วย
เป็นสามชาติ
อ่ะ ไหนวะ ไหนวะ
เออ
ขอบคุณครับพี่กันขอบคุณ
ไหนวะ
บอกห้องน้ำ
พี่กันที่เป็นโล่ให้ผม
ไอ้เหี้ยเอ้ยปาระเบิดไฟไปแล้วคุยเสียดายคุยเอ้ย
นี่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 
ไหน
โอ้ยเหี้ย
ยิงอัดหน้าแม่ง เอ้า
ว้า
ขอปืนแล้วกันนะ
อืม
ของ
เอาละ
เออ
เอาล่ะ
เพลง เพลงมาแล้ว
พอ
เอา
ว่าเพลงเพลงมา
พอบอก เล่นตลกกูก็ตลกด้วยเลย
ตื้อตื้อตื้อ
เฮีย
อ้าว
เจ็บเนาะ คนละนัด แน่นอน
อ๋อมันไปได้แต่กลับไม่ได้โอเคเข้าใจแล้ว
มันอยู่ตรงไหนวะ
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
แม่งมาแบบเร็ว
เอ็นช็อตกัน
ปีไปแล้ว
เฮ้ย โถไม่ออกมาแล้ว
ดีค่ะ
ใจไกลไหม
อ่ะไม่ออกกูเข้างั้นนะ
โอ้
เฮียช็อตกันน่ะ
ไม่ไม่ออก
อะไรวะ
ไม่ออกเข้านะ
ไอ้สัตว์เอ้ยอุตส่าห์เฮ้ย เบาๆสิมึง เบาๆ เบาๆ
ตัวนี้ตัวนี้
ไอ้สัตว์เอ้ย
เรา
เอ้าไอ้เหี้ยใครวะ
นี่
อะไร ไปไหม
ไอ้เหี้ย ไม่จะไม่จะจูบปากกันอยู่แล้วไอ้สัตว์
หนี หนีเสือเจอ
แทนแทนแท
ไอ้เหี้ย
จระเข้
น
ไอ้เหี้ย
แทนแทนแทน
มึงเห็นป่ะไอ้สัตว์
เห็นดิ
โอ้
แทนแทนแทน
ไอ้เหี้ยจะจูบปากกันอยู่แล้วไอ้สัตว์ได้
เฮ้ย
โอ้ยตกใจหมด
ตกใจ
ไอ้เหี้ย game เพอร์เลอร์ไอ้สัตว์ โว้ยเอ้ย
เยี่ยมเลย
โอ้ไม่ไหวอะพี่แมวไม่มี
ไอ้เหี้ย
scope ผมไม่มี scope ไง
และไอ้ไอ้เจ็ดเขาเล่นอยู่แล้วเขาเห็นกูแล้วเขาทำเป็นไม่ยิงไอ้สัตว์ นั่นพี่แมวใช่ไหม
โอ้นี่ไง
นั่นแหละ
ตายตาย
เอาล่ะครับ
เอ้า
โอ้โห ทางสะดวก
แจ็คแจ็คแจ็คเดินเดินเดินหลังกู โอ้เชี่ย
โอ้
<chuckles>
เอยโอ้โห
เชี่ย
แน่
ยิงไปแล้วไม่
เฮ้ย
แน่
ทำไมทำเป็นอย่างนั้นนะเฮ้ย
เลือดเลือดกูเหลือหนึ่งเฮ้ย
เฮ้ย
แล้วพี่จะไปสู้เขาทำไมถ้าพี่โดดเข้าไปในโซนพี่ก็รอดแล้วพี่ <chuckles>
ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกไอ้เหี้ยนี่มันยิง
เย็น
ไม่
อะไรวะ
เหี้ย
เอ้ย
มา
หน่วงเมาส์ไม่ลง
การอยู่ไหน
ยากละยากละยากละ
ไม่ออกดีกว่าพี่แมวหากูแบบนี้
เดี๋ยวก็เจอ
ให้ตายให้ตายก็ไม่ออก
โอ้พี่
อ้าวผิดผิดตัวโทษดิวอ่ามันไม่
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรพี่
มันอยู่ไหน
เฮ้ย
ความหวังความหวังคือพี่แล้ว
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่พี่มันอยู่นี่
โอเค โอเคโอเคมึงตาย
มั่นใจเหรอ
ลองโมโมโนท็อปเข้าไปสักสักขวดเดี๋ยวรู้เลย
ก็ เอาดัง
เฮ้ยสัตว์เอ้ย
มั่นใจอยู่นะ
เฮ้ยมั่นใจ ใจ
มั่นใจอยู่
ใจ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ย อุ้ยพี่กันรอยเลือดสวยนะ <chuckles>
โอ้ อ๋ออ๋อ
เลือดสวยเชียว
<chuckles>
อันแน่
อย่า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 
ไอ้เหี้ยเกือบละ
<chuckles>
กูว่าใช่
โอ้
โอเคเจอแล้ว
นั่นไงเขาสาดขนาดนั้นนะพี่ <chuckles>
เจอแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
โอ้ย
นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง
นี่ไง
อีกตัวอยู่ไหน
นี่ไง นี่ไงนี่เลย
นี่ไง
พี่กันบอกว่า ขอแค่คนนี้แหละ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เหี้ยชื่อหาย
ล่าแต่กู
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ล่าแต่กูไง
นี่ไง
พี่แมวพี่ไม่เครียดเนาะ
ไม่เครียดพี่เอาเลย
เครียดเครียดแต่มึงเจอกู
ไม่รู้อันนี้อันนี้เครียดแค้น
กูไม่เครียดแต่มึงเจอกู มึงเจอกูมึงเจอกู
เฮ้ย
ต่อให้หน่อย
อ้าว
โอ้โ
โอ้โห
โอ
ห
คน้เดียวจบเลย
เก็บสามอ่ะ
ไอ้เหี้ยเก็บสามไม่สัตว์เลย
เหลือไว้พวกผมเคี้ยวก็ได้นะ